เคสที่สอง ชื่อสันติ แต่นามสกุลอย่าไปรู้เลย มรณะอายุ31ปี เมื่อ6 ธันวาคม 45ด้วยโรคปอดเป็นฝ้าติดเชื้อภูมิต้านทานต่ำนี่หมอเขาว่านะ แต่ที่คนไข้ บอกหมอในอีกเรื่อง แล้วก็หมอก็ต้องมาบอกญาติเขาอย่างนี้เดี๋ยวฟังไปเดี๋ยวก็รู้เอง
ครับ
ลูกเขากราบเล่าเรื่องกรณีนี้เนี่ยให้ หลวงพ่อพิจารณาเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ในบทเรียนของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาค่ะ เขาเป็นพนักงานฝ่ายช่าง ซึ่งทำงานมาด้วยกันตั้งแต่เริ่มบริษัท พอมีอายุได้31ปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคามได้เสียชีวิตเมื่อ6 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ หมอแจ้งว่าเป็นโรคติดเชื้อหลายอย่าง มีภูมิคุ้มกันต่ำมาก ได้ให้ยาหลายขนาดก็ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ผล ก่อนป่วย คราวนี้เนี่ย ได้ป่วยด้วยโรคนิ่วในถุงน้ำดี1 สัปดาห์ เมื่อกลับจากสลายนิ่วแล้วมาทำงานได้1 วันวันรุ่งขึ้นก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลอีก ตรวจครั้งแรกหมอบอกว่าปอดเป็นฝ้าขาว ทั้งที่ผู้ตายก็ไม่ได้สูบบุหรี่ และห้องที่ทำงานก็ไม่มีใครสูบ พี่ชายของผู้ตายก็ได้คุยกับหมอ แล้วก็มีความรู้สึกว่าหมอปิดบังบางอย่างบอกไม่หมด หมอบอกว่าหากผู้ป่วยไม่อยากบอก หมอก็บอกไม่ได้มากกว่านี้ ซึ่งลูกก็สอบถามจากผู้รู้บางท่านแล้วก็สันนิษฐานว่าเป็นการป่วยคล้ายๆกับภูมิคุ้มกันบกพร่อง ปกติผู้ตายจะไม่ค่อยสนับสนุนวัด ค่อนข้างคัดค้านเรื่องเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย ในเวลาดีก็จะเป็นกันอย่างนี้นะ แต่เมื่อนอนป่วยอยู่เพื่อนร่วมงานพากันไปเยี่ยมหลายครั้ง และเป็นปกติของชาววัดที่ต้องบอกว่า วันนี้เอาบุญมาฝาก
ครับ
ให้อนุโมทนาบุญนึกถึงบุญให้ช่วยนะ แปลกคราวนี้เขาก็รับด้วยดียกมือพนมสาธุด้วย ผู้ตายอยู่โรงพยาบาลประมาณ3 สัปดาห์อาการไม่ดีขึ้นเลย จากตัวอ้วนกลมประมาณ 70-80 กิโลกรัมผอมลงมากถึงครึ่งหนึ่ง หายใจติดขัดหอบหนัก ได้พูดว่ายังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย น้องคนหนึ่ง ซึ่งไปเยี่ยมบ่อย ก็ได้ชวนให้ร่วมสร้างพระ ธรรมกายประจำตัว คิดว่าจะชวนเพื่อนๆญาติๆช่วยกันร่วมบุญด้วย เขาก็รับปากด้วยความยินดี แต่วันรุ่งขึ้นก็ได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตเสียแล้วเมื่อกลางดึก จึงไม่มีใครได้อยู่ช่วยแนะอะไรขณะจะละโลก เห็นไหมจะสร้างพระต้องมีบุญนะ ไม่มีบุญหมดสิทธิ์นะ เนี่ยตายก่อนได้สร้างพระ เมื่อญาติจัดงานศพเรียบร้อยในเวลา3 วันแบบชาวชนบท ตอนนี้ฟังให้ดีนะจ๊ะ ในวันที่6หลังการตาย ได้มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่หน้าประตู ทางเข้าด้านหน้าบริษัท คือ สุนัขที่มีเจ้าของอยู่ในซอยถัดจากที่ตั้งบริษัท ซึ่ง ผู้ตายจะซื้อไก่ มาเลี้ยงอยู่ทุกวัน คือซื้อไก่มาเลี้ยงสุนัขที่ซอยถัดไป แต่ไม่มีใครเคยเห็นมันที่บริษัทเลย ก็มันอยู่คนละซอยแล้วมันก็ไม่เคยมาที่บริษัท วันนั้นมันมาตั้งแต่เช้า มาก็กระโดดเอาหน้าชนประตูกระจกทั้งสองด้าน สลับไปมา กระโดดสูงมาก แล้วก็ชนประตูอย่างแรงอย่างไม่กลัวเจ็บ สองขาหน้าตะกาย ตะปบประตูเสียงดัง แล้วก็เดินกลับไปกลับมาที่ทางเดิน ด้านหน้าประตูตลอดเวลาทั้งวัน เมื่อเปิดประตูให้เข้า ก็เดินวนเวียนที่ห้องด้านหน้า แต่ไม่ได้เข้า ในกว่านั้น อยู่หน้าห้อง พนักงานต่างก็พูดทักทายว่า รู้แล้วว่ามา มันก็แสดงท่าทางสนิทสนม เอาคางมาเกยซบกับขาคนที่พูดด้วย เป็นอย่างนี้กับทุกคน ทั้งๆที่ไม่เคยเจอหรือคุ้นเคยกันมาก่อน พอเย็นลง ลูกๆก็ชวนกันไปร่วมฟังสวดพระอภิธรรมงานหลวงเตี่ย ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่สวดครบ100 วัน สุนัขตัวนี้ ซึ่งไปแล้ว อยู่ๆก็กลับมาเดินวนเวียนอีก พอลูกพูดว่า สันติ ไปเอาบุญฟังสวดงานหลวงเตี่ยด้วยกันนะ มันก็มาที่ประตูรถทำท่ามองตาแป๋วเหมือนอยากจะไปด้วย ในวันที่7ของการตาย ลูกก็ได้รวบรวมกับเพื่อนร่วมงาน รวมกับที่พี่ชายและตัวผู้ตายร่วมบุญมา ก็ได้ไปสร้างองค์พระและลานธรรมถวายพระสังฆาธิการในชื่อของผู้ตาย ให้ทุกคนได้อธิษฐานบุญนี้ให้แก่ผู้ตาย และน่าประหลาดที่สุนัขตัวนั้นไม่ปรากฏตัวอีกเลย เป็นเหตุการณ์เฉพาะวันเดียวเท่านั้น ผู้ตายจะได้รับผลบุญที่เพื่อนๆรีบทำไปให้หรือไม่ได้ทันในผลหรือไม่อย่างไร ขณะนี้ผู้ตายอยู่ในสภาวะใด ผู้ตายทำอะไรไว้ในอดีตจึงทำให้อายุสั้นและเป็นโรคร้ายแรงนี้ รักษาไม่ได้และทรมาน เรื่องประหลาดของสุนัขนั้นเกิดขึ้นโดยเหตุอะไรนะคะ อายุสั้น แค่31 ปีเพราะ เศษกรรมในอดีตส่วนเอาไปใช้มาแล้วนะ บวกกับกรรมปัจจุบัน กรรมในอดีตเคยเป็นนายพรานล่าสัตว์ โดยจะเลี้ยงสุนัขไว้ฝูงหนึ่ง จึงมีความคุ้นเคยกับสุนัข ให้นำพาไปบอกทางให้ไปล่าสัตว์ มันก็พาไปเจอสัตว์มันก็เห่า เจอเก้งเจอกวางเจอกระต่ายแล้วก็เห่าแล้วก็ช่วยล่าอะไรต่างๆอันนี้ก็ เป็นเศษกรรมจากในอดีตส่วนของกรรมไปใช้ในมหานรกไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ค่อยขึ้นมา บวกกับกรรมปัจจุบัน ที่ไปเที่ยวผู้หญิงมา ก็เลยทำให้เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง สุรานารีไปตามภาษาคนหนุ่มหลักลอยคือไม่ค่อยจะมีหลักอะไรแล้ว ก็เที่ยวเที่ยวกันไป เวลาใกล้จะตายก็เหนื่อยหอบมาก อารมณ์ทุกข์ทรมานแล้วก็ไม่อยากตาย ไม่อยากตายทีเดียว ก็เริ่มนึกถึงบุญบ้างตามคำแนะนำของพวกพี่ๆใจจึงยังไม่หมองมาก ทำให้กรรมนิมิตฝ่ายบาป ฉายได้ไม่เต็มที่ ทั้งที่ก็ไม่ค่อยอยากจะทำบุญเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงสุดท้าย พวกพี่ๆก็พยายามจะไปพูด เรื่องบุญ เนี่ยมีกัลยาณมิตรอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นแสงสว่างที่นั่น แต่ว่าเมื่อตายไปก็หลุดออกมาเนี่ยเห็นร่างตัวเองนอนอยู่ ก็พ้นจากความเจ็บปวด วนเวียนอยู่7 วัน แต่ในระหว่างนั้นพอตายปั๊บก็ติดตามหมู่ญาติ กลับบ้านต่างจังหวัด แล้วภายหลังทำศพได้3 วันภายใน7 วันนั้นนะ ก็ กลับมาที่ที่คุ้นเคย คุ้นเคยกับใครก็ไปที่นั่น แล้วก็ คุ้นเคยกับ เพื่อนร่วมงานที่บริษัทก็มาที่บริษัท แต่ก็ไม่มีใครจะคุยด้วย คุยกับคนในคนไม่รู้เรื่องเลย ก็บางคนเราพบกันแล้ว ก็ไม่รู้จะทำไงเนี่ย เลยนึกถึง สุนัขที่ตัวเคยให้อาหารทุกวันน่ะ ซึ่งมันอยู่คนละซอยก็ไป พอไปถึงก็ด้วยความรักความเอ็นดู ก็ เข้าไปพูดไปคุยไปอะไรต่างๆแปลกกลางวันหมามันมักก็ไม่ค่อยจะเห็น เพราะคลื่นมันรบกวนเยอะ มันอยู่ในเมืองเนี่ยเดี๋ยวรถเดี๋ยวลาเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่อะไรมันคลื่นมันรบกวนจากกระแสสิ่งแวดล้อมแต่พอตกกลางคืนก็ตอนนั้นแหละ มันเห็น เนี่ยมันก็ดีใจ ดีใจทั้งอดีตมนุษย์แล้วก็ดีใจทั้งหมา เล่นกันไปเล่นกับหมาไป เข้าไปโอบไปกอดอะไรมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจังหวะหนึ่ง ก็เล่นกับหมาก็กอดกับหมาไปกระทั่งหมาหลับนะ ไอ้ตอนหลับไปตอนนี้แหละมันแปลก แปลกมากมันจังหวะมันพอดีเลย มันดูดวูบก็ไปเลย เข้าไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลย เข้าไปสิงหมา เหมือนคนเข้าทรงอ่ะ เหมือนมีวิญญาณมาเข้าทรงแต่นั่นมันทรงมนุษย์
ครับ
แต่นี่เป็นหมาเป็นสุนัข แปลก นั่นเป็นคืนวันที่5พอเช้าวันที่6ก็นึกถึงบริษัท อยากจะติดต่อสื่อสาร กับคนในบริษัทเพราะรู้ว่า ผู้พี่ๆที่บริษัทเนี่ยเขาใจบุญ เผื่อว่าจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็มาในร่างสุนัขร่างหมานั่นแหละ แปลกไหม
แปลกครับ
ก็มาตะกายประตูมากระโดดมาอะไรต่างๆเหล่านั้นไง จนพนักงานเขาแปลกใจ เมื่อพนักงานพูดอะไรกับตัวตัวก็รู้เรื่องหมด แต่ว่าเข้าไปอยู่นั้นแล้วเนี่ยปากมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะนั้นยูนิฟอร์มมันอย่างนั้นเสียงออกมามันก็เป็นเสียงสุนัข ก็พนักงานก็คุยด้วยแต่เขาก็โต้ตอบไม่ได้ได้แต่เอาคางไปซบกับทุกๆคนเพื่อสื่อสาร คล้ายๆจะบอกว่าให้ช่วยส่งบุญไปให้ ก็ทุกๆคนกันนะ แต่ก็ไม่ได้ไปงานหลวงเตี่ยหรอกนะ ไอ้ที่ไปไม่ได้นะเพราะว่า ตอนนั้นกลางวันนะแล้วก็ มันเข้าไปไงก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จะออกไง จนกระทั่งตกกลางคืนนั่นแหละถึงจะออกเอง พอวันที่7พวกพี่ๆก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไว้ให้เนี่ย ที่สร้างองค์พระจารึกชื่ออะไรจำเรื่องราวได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
อุทิศบุญให้ ตัวก็อนุโมทนาบุญได้กายก็เปลี่ยน ไปเป็นยักษ์ เป็นกุมภัณฑ์ทีเดียวนะ มีเจ้าหน้าที่กุมภัณฑ์มารับตัวไปเป็นพวก ไปเป็นบริวาร ของ วิมานหนึ่งในชั้นจตุมหาราชิกาตามกำลังบุญ ที่ตัวได้ทำ ก่อนตายแต่ไม่ได้ทำก็ไปทำหลังตายแล้วแต่บอกว่าจะทำแล้วก็ทำแทนให้เนี่ย ทั้งพี่ชายก็ทำทั้งพวกพี่ๆทำให้ ถ้าหากไม่ได้บุญนั้นอุทิศไปให้ก็ไป อบายอบายอบายเลยเนี่ย แล้วก็เลยฝากขอบคุณทุกๆคนที่ทำบุญไปให้ แล้วตอนก่อนที่จะไป ชั้นจตุ ก็พยายามขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขานะมาวนเวียนที่บริษัทเพื่อจะขอบคุณ เขาก็ให้มาเขาตามมาด้วย แต่ไม่มีใครในบริษัทสื่อสารกันได้ มันคนละภพแล้ว ตอนนี้เป็นสภาพของยักษ์แล้วก็กลับกันไปนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Case Study นี่ไปได้เพราะบุญที่อุทิศ แต่ถ้าหากหมดกำลังบุญที่อุทิศต้องระวังหน่อย มันก็ขึ้นอยู่กับบุญหรือบาปตอนนี้จะชิงช่วงหรือช่วงชิงเอาไปไหนต่อกันไปเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องราว ที่น่าศึกษานะจ๊ะ